สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอผมป๊อป วีรพลนะครับในฟุตบอลวันจันทร์ครับเป็นวันจันทร์ที่แสนหม่นหมองนะครับของแฟนบอลหงแดงและก็ปีศาจแดงครับที่เราเป็นเพื่อนกันนะฮะ We are friends <laughs> โอ้โหเห็นแมนยูแพ้ 6-1 มั้งครับหงแดงลิเวอร์พูล You Never Walk Alone นะฮะเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนะครับพ่ายแพ้เช่นเดียวกันครับ7-2ต่อแอสตันวิลล่าจริงๆเป็นค่ำคืนที่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ดูเกมวิลล่ากับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะเพราะว่าจบเกมปีศาจแดงนี่ก็ไม่มีอารมณ์ดูต่อแล้วนะครับเพราะว่าแพ้เละเหลือเกินนะครับก็ตื่นเช้ามาก็ลองดูสกอร์สิ ประมาณ 6 โมงเช้าตอนแรกที่จะดูสกอร์เนี่ยในใจก็คิดว่า ลิเวอร์พูลเฉือน นะครับเฉือน 2-1 หรือไม่ก็ 3-1 ตามที่เมื่อวานนี้ให้กันไปทางเว็บไซต์ rg3th.com แต่พอดูเสร็จปุ๊บเป็นครั้งแรกๆเลยครับที่ผมคือ <coughs> ตัวผมเองดูฟุตบอลมา30 ปี 28 29 ปี 30 ปี ผม แรงเสียดทานสูงผมมั่นใจว่าในเกมแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นได้กับแมนยูที่แพ้ 6-1 ผมเฉยๆนะฮะเอาจริงผมเซ็งแต่ผมรู้ว่าฟุตบอลเนี่ยถ้าเราดูไปนานๆเนี่ยมันสามารถมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ก็คือเฟอร์กี้ก็เคยแพ้นิวคาสเซิล 5-0 และสุดท้ายกลับเป็นแชมป์เคยแพ้ซานตันเละเทะ ใน เดอะเดลก็เคยกลับมาเป็นแชมป์เคยแพ้แมนซิตี้ 6-1 จำได้ไหมครับยุคบาโลเตลลี่ที่ Why Always Me สุดท้ายก็ปีนั้นไม่ได้แชมป์แต่ปีต่อมาก็เป็นแชมป์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเฉยๆกับ การแข่งขันที่แพ้ 6-1 นะครับเอาจริงก็คือมันแย่แหละแต่ว่ามันเกิดขึ้นได้แต่กับลิเวอร์พูลยุคนี้มันเกิดขึ้นยากมากนะครับโดยเฉพาะทีมที่เจอเนี่ยอย่างแมนยูเจอสเปอร์ทีมมันยังแบบ เกรดใกล้เคียงกันแต่หงแดงลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่านี่ก็ถือว่าแปลกมากที่โดนขนาดถึง7ลูกเลยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจนะครับแต่พอไปดูไฮไลท์โอเคฟุตบอลมันเป็นอย่างเงี้ยฮะเขาถึงบอกว่าเป็นฟุตบอล bloody hell มันเกิดขึ้นได้เพราะว่า โดนยิงแบบเนี้ย มันยังไงก็โดนนะครับลอสบาร์คลี่ยิงฉลับยังเข้าเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นวันที่แย่ของทั้งหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเรามองลึกลงไปในเกมจริงนะฮะ <coughs> แมนซิตี้แพ้เลสเตอร์ 5-2 สัปดาห์ที่แล้วโอเคมีปัญหาเรื่องกองหลังแบ็กซ้ายเบนจามินเมนดี้ลิเวอร์พูลแพ้ 7-2 ก็มีปัญหาเรื่องโกอาจจะโก อาริซอนเจ็บ 6 week อันนี้มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอาเดรียนไม่ได้อยู่ในเลเวลที่มันใกล้เคียงกับทางฝั่งของอลิสันเบเกอร์อยู่แล้วนะฮะแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ตรงเนี้ย ปัญหามันคืออะไรกันแน่ซ้ายลุคชอก็ไม่ดีอาจจะได้ไตเลสมานะครับขวาวานบิสซาก้าซื้อมา50ล้านปอนด์ฤดูกาลนี้คือแบบออกอาการออกทะเลหนักมาก นะครับคือสรุปแล้วเนี่ยปัญหามันเต็มไปหมดเลยสำหรับทางด้านของปีศาจแดงเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจว่าจะแก้ไขยังไงนะฮะสำหรับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นครับลองดูครับว่าปีศาจแดงเองกำลังจะได้เอดินสันคาวานี่รวมถึงเตเลสมาจะแก้ไขได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะมาค่ำคืนนี้ครับเว็บไซต์ rg3th.com นะครับสแกน QR code ตรงนี้ฮะแล้วก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันนะครับที่ Vegas ที่เว็บไซต์ <coughs> rg3th.com นะครับแล้วก็ @tded90s ตรงนี้ เช่นเดียวกับ ใน Facebook ball90 Official นะครับดูได้ทุกวันวันนี้มีบอลเบาๆ1คู่ครับบุนเดสลีกาลีก2เป็นเกมที่ทางฝั่งของเนิร์นแบกจะเจอกับดาร์มสตัดผมเชื่อว่าเนิร์นแบกจะเฉือนได้1ประตูนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นโปรแกรมทีมชาติซึ่ง ทีมชาติก็จะเตะกันตั้งแต่อังคารพุธพฤหัสศุกร์จนถึงเสาร์อาทิตย์10วันนะครับแล้วก็จะกลับมาเป็นฟุตบอล premier league ซึ่งเอเวอร์ตันจะเจอหงแดงลิเวอร์พูลนะครับอ่ะวันนี้จัดไปครับเนิร์นแบกจะเอาชนะดาร์มสตัดได้1ลูกครับลองดูครับ สวัสดีครับ